ารณ์นะคะ มีแล้วก็หาเพิ่มเข้ามาค่ะ ไม่ใช่มีแล้วอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเรียน เชิญท่านนายพลของเราค่ะ เรียนเชิญท่านนายพลคนขอนแก่นค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณโค้ชตุลครับขอบคุณ โค้ชหนุ่มนะครับแล้วก็ ผู้มาแชร์ประสบการณ์ครับคุณพ่อรัชตะครับ ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อวานไม่ได้เข้ามา พบปะพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์ มันแปลกๆอยู่เหมือนกันว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ย เดี๋ยวเข้าไป Open Chat ได้แล้วก็มันบอกว่า ผมผิดชุมชนอีกแล้วอะไรไม่รู้ก็เลยงงๆก็เลยใช้วันนี้เป็น iPad นะครับ นะต้องทำเผื่อไว้ครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการตั้ง AI ไว้เราอาจจะไป ส่งสติกเกอร์ อะไรบางอย่างเข้าไปผิดชุมชนนะครับก็เลยเกิดการถูก ล็อกไว้3วัน5วันครับนะครับพี่น้องครับช่วงนี้เป็นการที่พวกเราได้เตรียมตัวนะครับ จะพบกับ การทำกิจกรรมวันอาทิตย์ ซึ่งรอบนี้แจกมโหฬารเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนะถ้าหากทำได้ตามทะลุเป้านะโอ้โหพวกท่านจะมี ปลาหมอคางดำไว้เก็บไว้อย่างงดงามเลยทีเดียวครับนะก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ ในช่วงนี้เนาะเป็นการจะร่วมทำกิจกรรมกันในวันอาทิตย์ครับนะตาม กติกาที่ได้ตั้งไว้นะครับอ่านกติกาให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามกติกาส่วนท่านใดที่ ได้รับปลาหมอคางดำไม่ครบถ้วนตกค้างหรืออย่างไรติดต่อกันนะครับนะติดต่อกับ ผู้ดูแลแอดมินนะครับนะเท่าที่ดูแล้วก็น่าจะ ตกค้างอาจจะแทบจะไม่มีแล้วมั้งนะ แทบจะเคลียร์กันหมดแล้วนะครับเราจะได้เดินหน้าต่อนะครับสำหรับเรื่องของ ช้างคอยครับนะ การที่เรามีบล็อกเชนช้างคอยนะครับช้างคอย .foundation หรือช้างเชนเนี่ย ข้อดีก็คือเรามีบล็อกเชนที่พวกเรา สามารถเป็นเจ้าของร่วมกันเพียงแค่$1ท่านก็เป็นเจ้าของร่วมกับบล็อกเชนช้างคอยได้แล้วนะครับ ฉะนั้นการที่ผู้ ที่พาเพื่อนใหม่ๆเข้ามาครับนะกติกาที่จะได้ ปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับที่เป็น เหรียญมีมเกิดจากบล็อกเชนช้างคอยเนี่ยนะทำกิจกรรม ท่านก็ต้องมี การซื้อ$1นะครับเพื่อเป็นพลังงานเนี่ยซื้อช้างไว้นะครับนะเพื่อเตรียมเป็นพลังงานแล้วก็เข้ามาลุ้นว่าเรา จะสามารถที่จะ เข้าฟังตามกรอบเวลานะแล้วก็ครบเวลาแล้วก็มีจำนวน ผู้เข้าชมร่วมกิจกรรมเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นก็จะมาแจก ปลาหมอคางดำตามความเป็นจริงครับเนาะ ทุกท่านก็เริ่มสะสมครับช่วงนี้เป็นการสะสมครับนะ ส่งผลให้การทำกิจกรรมนี่นะครับรับปลาหมอคางดำก็เหมือนกับว่าเราได้มีการสร้างชุมชนเพิ่มขึ้น โดยผู้ ที่เป็นคนเก่านะครับพาเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะครับหรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เขารับรู้ เรียนรู้นะครับเพื่อให้เกิดการเข้าใจในระดับต้นนะในเบื้องต้นว่า เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงครับและมันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับเราเองอาจจะไม่ได้เคยสัมผัส แต่วันนี้ความสัมผัสมันได้เริ่มเกิดขึ้นในกลุ่มพวกเราแล้วนะ การที่เรามี เพื่อนใหม่ๆเข้ามารวมตัวกันในชุมชนของเราส่งผลให้ บล็อกเชนช้างคอยนะครับก็มี จำนวน ประชากรเพิ่มขึ้นนะครับชุมชนก็จะได้แข็งแรงครับ การทำกิจกรรมแจกปลาหมอคางดำได้ส่งผลให้มี ความแข็งแกร่งของชุมชนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยเมื่อได้รับแจกแล้วมันจะมีประสิทธิภาพอย่างไร เราก็เข้าไปเรียนรู้ ในการซื้อหมูเด้งครับนะว่าปลาหมอคางดำนะครับการซื้อขายก็ไม่ต่างจากหมูเด้งครับพี่น้องครับ นะตอนนี้หมูเด้งเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันเข้าไปทะลุทะลวงหลายกระดานแล้วนะเหมือนกับว่า มีการเข้าซื้อเข้าขายถ้าหากคนไหนพอดูออกนะครับว่าตัวเองลองเข้าซื้อเข้าขายเป็นเนี่ย มันก็จะส่งผลง่ายในอนาคตที่ เราจะได้เข้าไปทำการซื้อขายปลาหมอคางดำหรือเข้าไปซื้อขาย ช้างคอยนะครับมันก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่า มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราก็เลยแนะนำให้เข้าไปเรียนรู้วิธีการซื้อขายนะ ซื้อ1 ดอลลาร์2 ดอลลาร์3 ดอลลาร์แล้วแต่เราจะซื้อครับนะเอาที่ ท่านสบายใจไม่เดือดร้อนนะครับนะเพราะบางครั้งบางทีนะครับมันมีคนเข้าซื้อก้อนใหญ่เข้าขายก้อนใหญ่ เราซื้อก้อนเล็กเราอาจจะ ไปโดน อยู่ในช่วงจังหวะเขาซื้อขายกันมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งก็บวกบางครั้งก็ลบนะครับนี่เป็นการซื้อขายแบบตลาด เรียลไทม์นะครับตลาดสดๆเลย บางคนอาจจะหัวใจวายหน่อยนะบางครั้งมันมีการเทขายวูบวาบนะ ไปเห็นแล้วก็อย่าตื่นตระหนกครับนะ มันเป็นการเบื้องต้นนะครับเริ่มต้นเพราะเราอยู่ในช่วงเบื้องต้นทั้งหมดเลย การทดสอบครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการทดสอบวิชา ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับนะเรามา ร่วมกันทดสอบในภาคปฏิบัติครับ นะก็ส่งผลให้มีผู้ รับรายได้เป็นจำนวนหลายๆบาทอยู่ค่อนข้างจะ ตื่นตัวกันนะบางคนก็ได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับนะในช่วงแค่อาทิตย์เดียวครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ผู้ที่เข้าไปทำการซื้อขายเนาะทดสอบเรื่องของ หมูเด้งครับอยู่ในกระแสที่ดีมากๆเลยครับนะ หมูเด้งนี้ ความเป็นไปได้นะครับก็คือน่าจะ เกิดการ rebound แล้วกลับไปแล้วโดดกระโดดรอบนี้น่าจะกระโดดไปที่ไกลด้วย นะครับน่าจะเกิดการ เพิ่มเติมนะครับตรงที่ เราเคยมี การทะลุไป เหลือเลข0อยู่4ตัวแต่ว่ายังไม่ทะลุถึงเลข2นะที่ว่าเป็น4ตัวนั่นน่ะมันขึ้นไปแค่เลขหลัก1เกือบหลัก2แล้วนะครับ ถ้าหากรอบนี้เกิดการสวิง ขึ้นสวิงลงแล้วดีดขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะทะลุขึ้นไปถึงเลขหลัก2หลัก3ในช่องของ เลข0ที่มีคาดว่า4ตัวเนี่ยถ้ามันทะลุไปเลข9เนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนเหลือเลข0 3ตัวนะครับฉะนั้นก็ลุ้นกันครับพี่น้องครับลุ้นกัน มันมีอะไรให้เราทำกิจกรรมแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้อง เก็บปลาหมอคางดำเป็นหลักครับนะส่วนช้างคอยก็ เป็นการซื้อขายทดสอบตลาดเราจะได้มีการคุ้นเคยเนาะ คุ้นเคยในการเข้าการออกคุ้นเคยว่าการเปลี่ยนจาก เงิน ที่เป็นหมูเด้งนะครับกลับมาเป็น USDT กลับ มาเป็น USDT แล้วขายออกจาก USDT ไปเป็นเงินบาทเขาทำกันยังไง ท่านเรียนรู้ช่องทางเหล่านี้ให้ช่ำชองครับนะในอนาคตพวกท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ต้อง คอยแนะแนวหรือบอกและสอนผู้อื่นนะให้เขาได้ เห็นช่องทางแบบเดียวกับเราทำนะครับพี่น้องครับฉะนั้นการอยู่ในตลาดพวกนี้เราอย่าไปตื่นตระหนกครับนะ อยู่ ในสภาพที่ปกตินะอย่าไปตื่นตามหรือ ถ้ามันมีกำไรบ้างนะครับถ้าเรากลัวเราก็ขายเอาบางส่วนออกนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับนะแต่บางคนบอกว่าไม่กลัวอะไรเลยถือยาวๆก็สุดแท้แต่ เอาตามความสบายใจของท่านนะส่วนผมนี่ถือยาวๆอยู่แล้วครับนะผมถือยาวๆอยู่เพราะ มันเพิ่งเริ่มต้นไม่กี่วันเองนะครับอย่างน้อยต้องมีมองไปที่100วันครับพี่น้องครับ100วันเป็นบทพิสูจน์ก้าวที่1นะเป็นไตรมาสแรกนะครับพี่น้องครับนะฉะนั้น การที่ ตลาดใหม่ๆเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับจะสังเกตง่ายๆเวลาเราเข้าไปดูนะไปดูว่ามันมีตลาดอะไรบ้างนะครับมันจะมีวิธีเช็คอยู่นะปรากฏว่า มันมีตัวหนึ่งที่เป็นกระเป๋า ที่เมืองนอกเขานิยมใช้กันนะครับนะ เป็นกระเป๋าอิงเนี่ยนะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ก้อนใหญ่ๆไหลเข้ามาถ้าไหลเข้ามาลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นของต่างประเทศครับนะครับ นะ วันอิงครับกระเป๋าวันอิงนะมันจะมี ก้อนใหญ่ๆไหลเข้ามาฉะนั้น ถ้าหาก เห็นก้อนใหญ่ๆไหลเข้ามาท่านไม่ต้องตกใจอันนั้นเงินต่างชาติครับเงินเขา ซื้อขายเนี่ยมันสูงกว่าเราเพราะว่าเขามี มูลค่าการเงิน สูงกว่าเงินบาทนะครับมันก็เลยเขาไม่ค่อยมาซื้อกันทีละ5 เหรียญ10 เหรียญแต่พวกเราเนี่ยซื้อกันตามนี้แหละครับตามสภาพเราอย่าไป กระต่ายตื่นตูมตามเขาเราก็เก็บเท่าที่เราเก็บได้ นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผันเปลี่ยนกันไปเนี่ยระยะขอบเวลาจะเป็นตัวกำหนดครับ นะนี่มันเป็นช่วงเบื้องต้นนะเริ่มต้น นะ ถ้าวันหนึ่งครับเรามีโอกาส เข้าตลาดอย่าง หมูเด้งเนี่ยนะครับปลาหมอคางดำก็จะมีโอกาสแบบเดียวกับแบบนี้แหละครับนะแต่ข้อดีคือท่านได้สะสมมาฟรีมันเลยไม่มี ความเสี่ยงแม้แต่บาทเดียว ท่านได้ฟรีตอนที่ท่านร่วมกิจกรรมครับ คล้ายๆกับตอนที่เขา airdrop แจกพวกชิบะอินุแจกพวก Dogecoin ครับนะ Dogecoin เคย ทะยานขึ้นไปถึง24 บาทเลยนะ จากไม่มีราคานี่แหละครับพี่น้องครับฉะนั้น ถ้าคนถือไว้100 ล้าน200 ล้านตัวเนี่ยมันก็ถึงตอนนั้นมามันเห็นเงิน มหึมาเลย นะครับนะ ฉะนั้นเราก็พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอา เรียนรู้อยู่ร่วมกันครับนะแบ่งปันข้อมูลต่างๆให้กันและกันเนาะ เพราะแต่ละอย่างเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติล้วนๆครับแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับฉะนั้นวันอาทิตย์นี้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเลยครับนะจัดหนักๆจัดเต็มๆนะครับ ใครที่มีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องครับนะบอกให้เขานะครับสละเวลา นะครับในช่วงดังกล่าวนั้นนะครับช่วงบ่ายๆนั้นนะครับได้สละเวลาเข้ามาเก็บ สินทรัพย์ดิจิตอลที่เขาแจกฟรีชื่อว่า แบ็กชินทิลาเพียนะครับหรือปลาหมอคางดำให้มากที่สุดเราร่วมกิจกรรมไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับวันหนึ่ง มันมีมูลค่าขึ้นมาท่านจะร้องเลยว่าโอ้ยรู้อย่างนี้เข้าทุกนัดรู้อย่างนี้ทำกิจกรรมกับเขาตลอดนะ ฉะนั้นก็ฝากพี่น้องนะครับ มันจะไม่แตกต่างจากหมูเด้งตอนเนี้ย มันเด้งไปเด้งมาสมชื่อจริงๆไอ้เจ้าหมูเด้งเนี่ย นะเมื่อเช้านี่ก็เด้งซะโอ้โห ใครมีโอกาสซ้อนก็ซ้อนใครมีโอกาสขายก็ขายมันเป็นไปตามกลไกนะครับพี่น้องครับนะเป็นตามกลไกของการตลาดที่ มีการผันผวนเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงเช้าๆก็มีตลาดเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางตลาดทางฝั่ง นิวซีแลนด์ออสเตรเลียทางโน้นเขาเปิดเช้าครับนะ แล้วก็เดี๋ยวสัก9 โมง 10 โมงนี่ก็เป็นตลาดญี่ปุ่นแล้วฝั่งทางนี้เปิด นะพอบ่ายๆก็โซนยุโรปครับนะพอตกเย็นก็เป็นอเมริกาครับ นะฉะนั้นบนโลกนี้มันก็จะมีการวน เวียนนะครับอยู่ใน รอบวันหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเรามันไม่เท่ากันมีบางอันก็อย่างนิวซีแลนด์ก่อนเราตั้ง5 ชั่วโมงครับนะ อย่างดูไบหลังเรา3 ชั่วโมงเงี้ยครับมันก็จะมีผันเปลี่ยนกันไป เราก็อยู่ในตลาดของมีผู้คนเข้ามา ในอนาคตบางทีเรานอนหลับๆอยู่ตื่นมาอ้าวมันขึ้นเป็นคืบแล้วก็มีนะ คนที่บวกกำไรพอสมควรก็ หยิบจับเอาไปใช้จ่ายได้นะครับเพราะราคาแบบนี้มันจะไม่มีให้เราเห็นอีกนะ ในอนาคตเนี่ยนะตลาดถ้ามันเปิดกว้างมันเปิดไปได้หลายกระดานมี100กระดาน แต่ละกระดานมีผู้คนจำนวนมากอยู่เนี่ย เขาเข้าใจช่วงนี้หมูเด้งกำลังดังครับนะเพราะว่า เอาไป จำลองในการเลือกตั้ง สหรัฐอเมริกานะครับ เขายกตัวอย่างว่าหมูเด้งนี่ก็เป็นการชิงประธานาธิบดีสหรัฐคนหนึ่ง นะอีกฝั่งหนึ่งก็ เดโมแครตอีกฝั่งหนึ่งรีพับลิกันนะครับนะ ปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้นบนสหรัฐอเมริกาครับนะผู้คนทั้งหมดเนี่ยเทคะแนนไปให้หมูเด้งครับนะเป็นประธานาธิบดีครับพี่น้องครับ โอ้โหแสดงว่ากระแสเนี่ยของหมูเด้งมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับนะเพียงแต่ว่า วันนี้ พวกเราอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับถ้าเป็นไปได้วันนี้ บอกตรงๆเลยว่าเหมาะสมมากในการที่เขาทดสอบตลาดมาผ่านแนวรับแนวต้านนะครับมีการ ถ่ายเทกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเก็บนะครับมันผันผวนแบบนี้ครับลักษณะเนี่ยมันลงเปลวแรงแล้วผมคาดว่ามันจะ พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ฝากพี่น้องเราเข้าไปเก็บคนละดอลลาร์2 ดอลลาร์5 ดอลลาร์เอาเท่าที่มีกำลังเก็บไว้ครับมันมีมูลค่าแน่นอนนะครับนะมันไม่ลงไปล่างอีกแล้วล่ะลักษณะแบบนี้ครับเท่าที่ผมมองดูนะ เพราะว่ามันเคยเทลงมาแล้วมันก็ดีดกลับไปเทลงมาแล้วมันก็ไต่กลับไปอย่างเงี้ยมันเป็นการวัดกำลังซื้อกับกำลังขายของผู้คนนะครับว่า แรงซื้อแรงขายใครจะเหนือกว่ากันครับนะ สุดท้ายแล้วมันลงไม่ได้มันก็จะขึ้นครับเมื่อมันขึ้นไม่ได้มันจะลงมาเอาแรงก่อนเสมอครับนะ วันนี้มันทดสอบการลงไปหลายรอบแล้วมันก็ยังลงต่อไม่ได้ฉะนั้นมันจะพลิกกลับมาคือมันจะเป็นขาขึ้นครับนะครับ มันเมื่อไปถึงแนวรับเสร็จแล้วมันไม่สามารถลงได้ทีนี้ก็มันก็จะขึ้นไปหาแนวต้านเก่าเดิมที่เคยขึ้นไปแล้วถ้ามันทะลุแนวต้านเก่าเดิมทีนี้มันก็จะไปไกลเลย นะครับดูช่วงบิตคอยก็คล้ายๆกันครับนะ จากขึ้นไปถึง 2,600,000 บาทครับ นะมีการเทขายกระหน่ำทะลุ แนวรับจนลงมายืนอยู่ 500,000 บาทนะครับเป็นปีๆนะ เพิ่งจะทะลุกลับมา2 ล้านกว่าอีกเห็นไหมครับเนี่ยดังนั้นมันอยู่วัดกันว่าแรงซื้อกับแรงขายครับนะครับ ถ้าคนทั่วโลก หนุนกันมีจำนวนเงินซื้อมากกว่ามันก็พาขึ้นไปข้างบนครับนะครับ เมื่อขึ้นไปข้างบนมีแรงขายมากกว่ามันก็ไหลลงมาก็มีกลุ่มใหม่ซ้อนซื้อมันก็จะเปลี่ยนกันไปถือครองตัวเลขเหล่านี้นะครับมันมีจำกัดนี้มันจะไม่ผลิตเพิ่มอีกแล้วเพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะเปลี่ยน จากกระเป๋านี้ไปสู่กระเป๋านี้นะครับพี่น้องครับนะ เอาละครับเรามาอยู่ในเส้นทางที่ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเป็นเส้นทางการเงินถอดรหัสโดยเฉพาะนะครับ พี่น้องเข้ามาศึกษาแล้วนะรู้ช่องทางแล้วมีช่องทางเก็บก็เก็บให้ดีกระเป๋า สำคัญที่สุดครับถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยนะ รู้สึกว่าเอ๊ะกระเป๋าเรานี่ไม่ปลอดภัยเราสร้างกระเป๋าใหม่ โยกสินทรัพย์เข้าไปอยู่ในกระเป๋าใหม่ได้นะครับนะถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าเอ๊ะ12 วลีเนี่ยกลัวเพื่อน เคยหลุดไปหาใครหรือเปล่าเรากลัวเนี่ยเราสามารถสร้างกระเป๋าใหม่ได้นะครับแล้วก็เก็บ12วลีของตนเองไม่บอกใครแล้วก็เก็บให้ดี แล้วก็เอากระเป๋าโยกจากเหรียญกระเป๋าใบเดิมมาอยู่กระเป๋าใบใหม่อย่างเงี้ยทำได้นะครับพี่น้องศึกษาเส้นทางเนาะ เอาละครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องเราครับยังเดินหน้าต่อวันอาทิตย์นี้ จะวัดผลกันนะครับจะ 2,000 ทะลุแตกตลอดไหมครับนะแจกกันมโหฬารครั้งนี้ครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะเต็มสูบและเดินหน้าพร้อมๆกันนะครับ นะเอาละครับก็ขออนุญาตคืนไมค์ให้กับ ผู้ควบคุมนะครับ MC ต่อไปครับ ขอเป็นกำลังใจพี่น้องเราทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายพลของเรามากๆค่ะที่มาแบ่งปันแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทุกๆท่านในห้องนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเรามา แบ่งปันโอกาสนี้ไปให้กับทุกๆคนเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาทำ